สวัสดีค่ะนกค่ะ วันนี้นกพามาเข้าครัวแล้วแล้วนะคะ กลับมาพบอีกกับนกอีกแล้วนะคะ พามาเข้าครัวทำอาหารบ้านๆทำอาหารง่ายๆนะคะ วันนี้ที่นกจะทำให้ดูก็จะเป็นเมนูโปรดอีกเมนูนึงนะคะ ของนกเป็นเมนูแกงทิยานัดนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแกงทิยานัดไส้หมูนะคะ ไม่รู้ว่าใครเคยกินบ้างคะยานัดหรือว่าอีกเรียกชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือสับปะรดนะคะ เป็นชื่อภาษากลางนะคะ วิธีการเลือกยานัดหมาแกงนะคะ ไม่ต้องเลือกให้สุกมาก แล้วก็ไม่ต้องเลือกให้ดิบมากนะคะ ดิบก็คือเคี่ยวเห็นไหมคะสีเคี่ยวให้เลือกแบบอมๆอะค่ะ บอกไม่ถูกอะเลยไงอมๆก็คือผิวของมันก็จะเป็นสีเหลืองอมเขียวอะค่ะผิวข้างนอกนะคะเรื่องเรื่องเขียวๆนะคะ ทีนี้เราทำความสะอาดยานัดนะคะ เอาทรายออกนะคะยานัดเอ่อแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ทีนี้มาหั่นเนื้อหมูนะคะหมูก็เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่มาก ไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กมากนะคะ ถ้าหั่นชิ้นเล็กมากเดี๋ยวมันหดเดี๋ยวดูไม่น่ากินนะคะ วันนี้นกเลือกใช้หมูเป็นส่วนของสันคอค่ะนกว่ารสชาติเอ้ย texture มันความสัมผัสของมันเวลาเรากินอะเวลาเราใส่ในแกงอะค่ะ มันจะหนึบหนึบดีนะคะ อันนี้ถ้าใครอยากลองก็ลองเอามาห้ามาทำดูนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็เตรียมภาชนะนะคะ เตรียมวัดภาชนะนะคะ ตั้งให้ร้อนก่อนนะคะ ทีนี้ก็ใส่เป็นหัวกะทิลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เป็นเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงทิค่ะที่นกใช้วันนี้ก็ใช้เป็นเครื่องแกงทิเจ้าประจำเหมือนเดิมนะคะ ชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ก็เหลือเจ้าประจำได้เลยค่ะ ทีนี้ก็คนเครื่องแกงนะคะ ให้ละลายไปกับน้ำทิเลยค่ะ นกก็จะใส่เป็นตัวนี้ลงไปด้วยนะคะ เป็นตัวรสดีคั่วกลิ้งค่ะ ในความรู้สึกนกนะคะ ถ้าใส่ในแกงทิอะนกว่ามันจะรสชาติกลมกลมร่อยดีนะคะ ถ้าใครอยากลองลองไปห้ามาเอ่อลองใส่ดูนะคะบอกว่ามันร่อยดีสำหรับนกนะ อันนี้ถ้าใครอยากลองก็ลองเอาไปแผ่หาซื้อดูค่ะมันจะมีค่ายในเซเว่นแล้วก็มีค่ายในบิ๊กซีนะคะ ก็มีนะคะเอ่อลักราคาหลักสิบค่ะ ไม่ไม่แพงนะคะ ทีนี้พอเราคนเครื่องแกงคนอ่าอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเข้ากันเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ใส่หมูลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ยานัดลงไปค่ะ <coughs> พอใส่หมูใส่ยานัดลงไปใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ใส่เป็นห้างกะทิค่ะที่เลือนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดสักแป๊บหนึ่งค่ะ ปล่อยให้เดือดให้เอ่อเขาเรียกอะไรอะน้ำยานัดอะค่ะ มันออกมาผสมกับน้ำทิอะค่ะให้เดือดพุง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 แบบนี้เลยนะคะ พอเดือดพุงพุงแบบนี้เราเราก็ลองชิมรสชาติดูค่ะ ขาดเลืออะไรเราก็เติมได้เลยค่ะ อยากจะเติมหวานลงไปก็เติมน้ำตาล อยากจะเติมเค็มลงไปก็ใช้เกลือหรือใช้น้ำปลาก็ได้ค่ะ รสชาติของนกโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ นกชอบรสชาตินี้แล้วนกก็ตักพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เมนูนี้แกงทิหมูยานัดนะคะ เสียดายนกไม่มีใบกรูดนะคะ ถ้ามีใบกรูดซอยๆใบกรูดใส่ลงไปก็จะเพิ่มซีซั่นแล้วก็จะเพิ่มกลิ่นหอมของแกงขึ้นไปอีกนะคะ วันนี้ก็เสนอเป็นไอเดียให้แล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ